เดินดีสิลูกเมามากกันนะเนี่ย ยังไงคุณก็ดูแลน้องคุณให้ดีนะคะ
ขอบคุณครับเจ๊ เวลาเมาชอบทำตัวมีปัญหาอยู่เรื่อยนะ กลับไปอ่ะต้องโดนแม่ทำโทษอย่างหนักแน่ๆ
หนิง เงินที่ยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน
คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นเพื่อนร่วมงานเขาแล้วคุณอ่ะใคร
ผมก็เป็นพี่ชายเขาไง แล้วเนี่ยน้องสาวผมเขาเมาอยู่
เงิน20,000เมื่อไหร่จะคืน ยืมมาตั้งแต่ปีที่แล้วละ
เรื่องเงินเอาไว้ก่อนเถอะพอดีผมรีบอ่ะ
ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้คืนแล้วก็ อย่าคิดว่าจะได้ไปไหน
เอางี้ไหมผมโอนให้คุณก่อน 2,000 แล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน เรียบร้อยแล้วนะ
ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันจะเอาคืนให้หมดภายในวันนี้
ถ้ายังไม่หยุดนะ ผมจะแจ้งตำรวจมาจับคุณเดี๋ยวนี้แหละ
โทรแจ้งตำรวจมาจับตัวเองเหรอคะคงตั้งใจมารอนานแล้วสินะ แล้วที่คุณบอกว่าเขาเมาเนี่ย ฉันไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์เลยสักนิด
น้องคะ
สงสัย คุณนั่นแหละ เป็นคนวางยาสลบ
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
อีกอย่าง ฉันไม่ได้รู้จักเขาฉันจะรู้ชื่อเขาได้ยังไง
แล้ว เงิน 2,000 ผมอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะพาเขาไปที่โรงพยาบาลเอง ถ้าเงิน 2,000 บาทนี้ไม่พอ
ก่อนนะ
ไม่หนีไม่พ้นหรอก ประวัติโอนเงินเมื่อกี้นี่แหละคือหลักฐาน ฉันจะเล่นงานแก